มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองนักช็อปออนไลน์ ตามมาตรการ D Delivery นะครับที่ทางคุณจิราพรสินธุไพรนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งรัฐมนตรีน้ำเนี่ยเขาไปฟังชาวบ้านชาวบ้านโดนหลอกเยอะมากก็คือว่ามันมีเก็บเงินปลายทาง แต่ว่าของอะบางทีได้เป็นสบู่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอนเงินทีสามสี่ร้อยแล้วมีจำนวนมากมหาศาลทีนี้เนี่ยในฐานะที่กำกับดูแลสคบนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนอะออกมาตรการ เอางี้ต่อไปนี้เวลานักช็อปเนี่ยซื้อสินค้าที่เก็บเงินปลายทาง ให้เงินดังกล่าวเนี่ยไปอยู่ที่ขนส่งก่อน ห้า วันเธอตรวจเช็คของให้เรียบร้อย ถ้าโอเคกดยืนยันเงินถึงจะไปถึงมือของผู้ที่ขายสินค้าให้เราครับ และณขณะนี้เนี่ยมีความคืบหน้าแล้วครับ เราจะรู้แล้วว่าตกลงมาตรการนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ โดยมีการนะครับประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมครับ และจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ สาม ตุลาคมนี้ เนื่องจากที่จะต้องเตรียมการต่างๆ ให้ขนส่งเนี่ยเขาเตรียมระบบระบบก่อนนะ เออเราจะใจร้อนไม่ได้ให้เวลาเขาทำงานนิดนึง งั้นเดี๋ยววันที่ สาม ตุลาคมนะ น่าจะมีกิจกรรมดีเดย์อ๋ออันนี้ต้องติดตามทางท่านรัฐมนตรีน้ำนะ จิราพรสินธุไพรขวัญใจนักช็อปอันดับหนึ่งตอนนี้ขึ้นแท่นไปแล้ว เดี๋ยว สาม ตุลาคมนะครับ ก็จะเริ่มบังคับใช้ทีนี้แก๊งมิจฉาชีพนะ ส่งของจกตาก็จะหมดพลังอำนาจแล้ว อืม